สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมา <coughs> ลุยสวนหลังบ้านนะครับมื้อนี้ อั่น หลังจากที่ตอนนั้นหว่านอั่นผักหอมไปมันบ่เกิดแหมพี่น้อง ในมันน่าจะในเมล็ดมันเก่าแหมครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาหว่านใหม่แล้วก็ผักชนิดใหม่นะครับผม มื้อนี้นะครับหลากหลาย หลากหลาย อ่า ชนิดผักนะครับ มาพาพี่น้องมาเฮ็ดสวนหลังบ้าน เพราะว่าว่างว่าง <laughs> ช่วงนี้นะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง อันนี้คือเคลียร์อันนี้ไว้แล้ว ซื้อผ้าอันเขียวเขียวมา มาอ้อมไว้ ไก่มันหลายครับ มื้อนี้มีผักอิหยังแหน่นะครับผม มื้อนี้ มื้อวานไปเบิ่งผัก ผักกาดดอก ผักกวางตุ้งนะครับ ผักกาดกวางตุ้งดอก แล้วก็ อันนี้คือโหระพา ผักโหระพาครับ อันนี้ผักอีตู่หรือว่าแมงลักนะครับผม แล้วก็มีดอกไม้พร้อม บ่ดอกไม้นี่จักสิเกิดบ่เกิดพี่น้อง เดี๋ยวลอง ลองซื้อมาหว่านเบิ่งนะครับ ซอยไก่แล้วก็ดอกหงอนไก่อิหยังสักอย่าง เดี๋ยวลองหว่านเบิ่งว่าสิเกิดบ่ครับพี่น้อง ตั้งใจว่าสิให้มันอันนั้นล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจกันเลยนะครับสำหรับมื้อนี้ อันดับแรกเรามาขุดหนานซะก่อน มัน มัน มันน่าจะบ่โดนนะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดเพาะ เพาะอันกล้ามันซะก่อน เพราะว่าผักกาดดอกนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดก็คือ หว่าน หว่าน หว่านให้มันเป็นเบี้ยซะก่อนนะครับ หมายว่ามันเกิดมาประมาณเป็นเบี้ยประมาณนิ้วมือหนึ่งนี่จั่งเอามาชำใหม่ เอามาบง เอามาชำใหม่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกคือเฮ็ดแปลงซะก่อนนะครับ ทำแปลงแล้วก็เราก็สิหว่านเมล็ดมันแล้วก็จั่งสิรดน้ำแล้วก็เอาแนวมาปกไว้นะครับ มาคลุมไว้เดี๋ยวมันสิอันนั้นก่อน ซุมนี้บ่เกิดพี่น้อง เกิดอยู่อย่างเดียวคือดอกดาวเรืองครับนี่เป็นเบี้ยขึ้นมาแล้ว อันนี้คือดอกดาวเรืองที่หว่านไว้นะครับ มันร่มมันก็เลยเอนหนี เอนหาแสงมันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับพี่น้องกับการเฮ็ดแปลงผักนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง พี่น้องทางนี้ฝนตกดีอยู่ครับ ก็ มันก็เลยแบบว่าชุ่มชุ่ม ฝนตกตลอดเลยครับ กลแล้วแล้วพี่น้อง ดังนั้นเอาขาดนะครับ ขาดกรวดให้มันเสมอกันนะครับผม แปลงแรกนี่เราสิปลูกเป็น หว่านเป็นผัก อั่น กาดกวางตุ้งนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งหลังจากที่หว่านไปจัก จักว่ามันเกิด เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ <laughs> สิเกิดบ่ นี่ครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งแปลง เดี๋ยวเรามาเจาะในมันก่อนว่าสิได้บ่นะครับผม เดี๋ยวมาเตรียมหว่านกันเลยนะพี่น้องครับ หลังจากที่เรา อ่า เฮ็ดแปลงเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เราก็สิมาหว่านในผักกันนะครับ หว่านเมล็ดลงไปนะครับ อันดับแรกเราจะหว่านเป็นผักกวางตุ้งนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มหว่านกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวหว่านไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หูมันน้อยโพดพี่น้องเดี๋ยวเจาะรูใหม่ก่อน ต่อเสร็จแล้วเป็นเมล็ด กวางตุ้งนะครับ ต่อไปเป็นผักอีตูนะครับ หรือว่าแมงลัก แมงลักสินานต่อมานะครับผม แปลงต่อมาจะเป็นแมงลักนะครับ หว่านไปเลย บ่เบิดครับพี่น้อง แมงลักเรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปจะเป็น โหระพาครับ โหระพามาจวดจาดนั้นนี่เลย แปลงต่อมาเป็นโหระพานะครับผม แปลงนี้ แปลงนี้คือโหระพา ฮ้อนเด้พี่น้อง ฮ้อนเอายามมื้อเช้า เรียบร้อยพี่น้อง โหระพาเรียบร้อย จากนั้นต่อไปเฮามา เฮาก็เอาคาด คาดกวาดนะครับ หมายถึงว่าเกลี่ยดินให้มันถมกับในมันนะครับ ให้มันถมกับเมล็ด เพราะว่าแมงอิหยังสิสิบ่ได้มาเจาะ อันนั้นมันนะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ต่อไปจะเป็นการ เดี๋ยวย่างไปเปิดน้ำจะเข้าพี่น้องรดน้ำได้บัดนี้ มันคือบ่ออกเบิดวะ เรียบร้อยนะครับ นี่คือแปลงผักของเรา เป็น เป็น เป็นแปลงเพาะ เพาะซะก่อนนะครับ เพาะเมล็ดมันซะก่อน แล้วก็หลังจากที่มันใหญ่ขึ้นมาเราก็สิจั่งสิ อั่น ถอนไป ไปปลูกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พื้นที่ทางข้างเราก็สิขุดเป็นแปลงอีก เฮ็ดเป็นแปลงเป็น เป็นหนานอีกนะครับ ให้มัน เอา เอาไป เอาไปกระจายออกให้มัน ให้มันต้นเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับ <coughs> งานอดิเรกหลังบ้านของโบนะครับผม ช่วงนี้ ช่วงว่างว่างบ่ทันได้มีเฮ็ดอิหยังเฮ็ด ระหว่างรอไปประจำการที่ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม พอได้ปลูก พอได้อันนั้น คลายความว่างแล้วก็อิหยังเกาะ พอได้กะว่ามันได้ ได้อยากได้กิน พอแบบบ่ได้ซื้อนะครับ ผักสวนครัวข้างหลังบ้านนะครับ สิพยายามปลูกให้มันเต็ม <laughs> มาท่าเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง <coughs> ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวรดน้ำก่อนพี่น้อง ขออนุญาตรดน้ำแป๊บหนึ่งครับ สำหรับการรดน้ำนะครับ เราก็ใส่สายยางธรรมดาเลยพี่น้อง เราใช้สายยางนะครับในการ <coughs> น้ำอันนี้อยู่บ้านเลย รดเพื่อว่าให้มันชุ่ม ให้มัน ให้เม็ดกับดินมัน มันชุ่มนำกันนะครับ เพื่อว่าให้มันงอกขึ้นมา เมล็ดมันมีความชุ่มแล้วมันชื้นมันก็สิงอกนะครับบัดนี้ สไตล์ <laughs> รูปแบบสไตล์โบ้นะครับว่าอาจจะบ่ถูกตามหลักการทางเกษตรสุดทุกอย่าง แต่ว่าก็เฮ็ดตามที่ ที่เคย ที่ผู้เฒ่าเพิ่นเคยเฮ็ดมาครับ เฮ็ดแบบบ้านบ้านเรานะครับ มารอดูนะครับว่าจะออกมาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอันแปลงผักน้อยๆนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะได้ อ่า อันลำลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนเพราะว่าต้องท่าให้มันกะว่ามันงอกมันมันใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวโบ้สิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงมันสิใหญ่หรือมันสิสิรุ่งหรือสิร่วง <laughs> กับภารกิจนี้นะครับผมเรามาท่าเบิ่งกันสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตขอตัวรดให้มันแล้วก่อนครับให้มันชุ่มแล้วสิได้เก็บของเข้าบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรับชมบ่ว่าสิเป็นภารกิจเฮ็ดนั่นนี่แหน่แล้วก็ภารกิจ cover เพลงนำอีกเร็วๆนี้นะครับฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อผลงานเพลงที่นำมา cover อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับสิเป็นผลงานเพลงอิหยังแหน่ช้าซึ้งหรือว่าสิจวดจ๊าดหรือว่าสิเร็วนะครับผม ฝากพี่น้องฝากติดตามแหน่เด้อช่อง YouTube โบ้ วัชระ ลำเพลิน OFFiCIAL ฝากติดตามให้ฮอดหมื่นคนเร็วๆนะครับผมถ้าฮอดหมื่นคนเราสิมีของมาแจกนะครับฝากพี่น้องบอกต่อๆแหน่เด้อที่พี่น้องถ้าครบหนึ่งหมื่นคนติดตามเราสิแจกมีของรางวัลมาแจกให้พี่น้องเราผู้โชคดีนะครับผมเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิแจ้งข่าวอีกเทื่อหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตรดสวนให้มันแล้วก่อนพี่น้อง <laughs> ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วพี่น้องไปแล้ว